วันนี้ครับจะเป็นการเซอร์ไพรส์เมษานะครับภรรยาผมเองนะครับ อ้าวหุย
โอ้
เย้
อืม
เวอร์
อร่อยมาก
สวัสดีครับทุกคนครับ New Chaiyapol ครับผมวันนี้ครับจะเป็นการเซอร์ไพรส์คือเป็นวันเกิดเมษา ยี่สิบสอง เมษาเนี่ยวันเกิดเขาแล้วผมอยากจะทำเซอร์ไพรส์อยากจะทำเค้กด้วยตัวเองไม่เคยทำเลยครับนี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะทำเค้กให้เขาซึ่ง ยากแน่ๆตื่นเต้นมากไม่รู้ว่าจะรอดไหมไม่รู้ว่าจะเละไหมไม่รู้จะกินได้ไหมแต่จะลองดูครับเป็นความตั้งใจครับโดยมีตัวช่วยของผมครับก็คือน้องชายผมแล้วก็แฟนน้องชายนะครับจาก buttery bakehouse นะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าสั่งกินง่ายกว่าเยอะครับง่ายกว่าจริงๆแต่วันนี้เป็นความตั้งใจไงวันเกิดอยากจะเซอร์ไพรส์อันนี้ครับเพื่อนครับ อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ครับฮัลโหลครับ Happy Birthday เมษาเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่เมื่อวานสองวันที่แล้วครับ ผมก็ลังเลอยู่ว่าผมจะสั่งลูกโป่งให้เมษาดีไหมแล้วก็แบบ โอ้อาจจะไม่สั่งแล้วกันเพราะว่าเข้าไปดูใน ไอ จี แล้วแบบแต่ร้านคือแพงมากก็เลยอ่ะตัดสินใจว่าจะไม่สั่งแล้วกัน สุดท้ายครับเมษามีจะไปงาน hen night ของเพื่อนแล้วเขาก็พูดขึ้นมากับพี่สาวเขาว่าเนี่ยเดี๋ยววันเกิดเขาเขาอยากจะสั่งลูกโป่งให้ตัวเองซะหน่อยแล้วกันมาถ่ายรูปเล่นที่บ้านเลขสามสิบเพราะว่าในอายุสามสิบแล้วเนี่ย เป็นแบบพิเศษนิดนึงอยากจะสั่งลูกโป่งเลขสามสิบมาผมก็แบบอยู่ด้วยไงได้ยินในโทรศัพท์พอดีก็แบบหุย ถ้างั้นไม่ได้การแล้ว ต้องจัดแล้วก็เลยอ่ะเอาวะ สั่งมาลูกโป่งเลขสามสิบ ให้เมษาครับ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะเซอร์ไพรส์ขนาดไหนนี่ เมื่อกี้นี้อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์มา เริ่มเลยดีกว่าวันนี้วุ่นวายมากต้องทำให้สำเร็จต้องทำให้ทันเพราะเดี๋ยวว่าเมษาจะกลับมาเพราะจริงๆตอนนี้เนี่ยผมนะ ให้มาม่าครับคือแม่เมษาเนี่ยหลอกเมษาออกไปข้างนอกครับออกไปนวดอยู่ด้านนอกเดี๋ยวเขาจะกลับมาแล้วเราต้องรีบทำให้ทันเวลาซะก่อนมาเริ่มเลยครับเค้ก red velvet วันนี้ฝีมือของผมจะสำเร็จไหมดูกัน เดี๋ยวใส่น้ำตาลเนยแล้วก็น้ำมันก่อนนะครับ เรา ตวงไว้เรียบร้อยแล้ว น้ำมันตวงเท่าไหร่ไม่บอกนะครับเป็นสูตรของทางร้านนะครับ buttery bakehouse นะครับถ้าอยากรู้ต้องสั่งนะครับใน ไอ จี นะครับ น้ำมันเสร็จก็จะเป็นน้ำตาล น้ำตาลแล้วก็เนย จริงๆทุกอย่างมีผลนะเกี่ยวกับรสชาตินะเนยน้ำตาลเอยอะไรเอยเนี่ยมีผลหมด แต่ไม่บอกว่าอะไรเหมือนเดิม เครื่องนี้นะครับ ใช้ครั้งแรกนะครับ เริ่มครับ โอเค นี่ครับฟูแล้วนะครับ เราก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ แล้วก็เปิดเบาๆนะครับ ถ้าขอบขอบเหลือผงแป้งนิดนึงก็ใส่นมได้เลย
อืมใช่
แล้วก็ปั่นก่อนแล้วค่อยใส่นมอีกต่อใช่ไหม
เออ
เบาๆนะครับมันจะกระเด็นนะครับ ใส่แป้งที่เหลือนะครับสุดท้าย คือจริงๆ Red Velvet สมัยก่อนมันจะไม่ใช่สีแดงผสมอาหาร
ใช่
มันจะเป็นสีจริงๆจากการที่โกโก้
อืมทำ
ผสมกับ
ปฏิกิริยากับสารบางตัวในที่ใส่ลงไปในเค้กอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
สามสี่ปืด ปืดแรก สี่ปืด โอเคครับหลังจากใส่สีผสมอาหารแล้วก็ปั่นต่อนะ
อืม
แต่ต้องคอยๆเกลี่ยมันเรื่อยๆ แดงแล้วครับแดงแล้ว ชมพูนะ ใส่เชฟนะครับปาดให้หมดนะครับ
เดี๋ยวมันไม่ตรงสูตร
เฮ้ยเด็กๆนี่คือใช้นิ้วกินเลยนะ
เออ เอาได้ยังไงอ่ะ
นี่นะครับ เราผสมนิดนึง คนนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในแม่พิมพ์ นี่เตรียมมาแล้วนะครับแม่พิมพ์เรานะครับ อันนี้ขนาดหนึ่งปอนด์นะบอกไว้ก่อนหนึ่งปอนด์แต่มาดูเล็กๆเนาะแล้วเราก็เทลงไปเลยในแม่พิมพ์เรานะครับ
ใช่
แต่อย่าลืมมีกระดาษนะมีกระดาษรองอยู่ด้วยนะ ให้มันติดกระทะนะครับติดแม่พิมพ์นะครับ อ่า ปาดให้มันแตกขอบไว้นะครับ ตอนมันฟูขึ้นมามันจะได้เต็มแม่พิมพ์
จะขึ้นตรงๆใช่
แต่เชื่อผมนะ ซื้อกินง่าย ซื้อกินง่ายกว่าจริงๆเรียบร้อย ในแม่พิมพ์นะครับ แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเข้าเตาอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบที่เราเปิดไว้เราเปิดมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ความร้อนน่าจะคงที่แล้วเดี๋ยวไปใส่เตาอบครึ่งชั่วโมง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาประมาณครึ่งชั่วโมง
เข้าข้าว
ครับ จับเวลาครับครึ่งชั่วโมง หลังจากลุ้นกันไปแล้วครับว่ามันสุกดีสามารถกินได้ ก็ถึงขั้นตอนที่เขาบอกว่ายากที่สุดนั่นก็คือการที่เราจะหั่น นะครับแล้วก็เอาครีม แบ่งเป็นชั้นๆเออในการแบ่งชั้นจริงๆก็ใช้มีดเลยนะพวกโปรนี่คือใช้มีดแล้วก็ปาดปุ๊บแล้วก็ปาดเลยแต่ว่าผม ไม่โปรครับ แล้วก็เป็นสายอุปกรณ์ก็เลยมีอันนี้ที่เป็นชั้นที่เขาล็อกไว้แล้วอย่างนี้แล้วเราก็จะหั่นอย่างนี้ปุ๊บให้มีดมันติดแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร ระนาบเดียวกันแล้วก็ยาวไปเลยนะ ลองดูอันนี้คือยากสุดแล้ว
เออ พยายามอย่าให้มีดลอย
ห้ามให้มีดลอยนะครับ กดไว้
อย่ากดแรงอย่าเค้กแตก
อย่ากดแรงอย่ากดแรง
มันล้าวมันล้าว
เดี๋ยวครีมแปะตรงที่แล้ว
อะไรอันนี้คือของจริงไงว่าเราทำจริง
โอ้เนี่ยโอ้เนี่ย
เราทำจริง เราไม่ใช่โปร มันผิดพลาดกันได้ โอเค แล้วเราก็จะขยับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง นี่ นี่เดี๋ยวเราจะ ให้เห็นภาพคือเราจะ ชั้นนี้เราจะเอาครีมปาดแล้วข้างบนเราก็จะครีมปาดเหมือนมันจะมีสีขาวเป็นสองชั้นครีมนะครับของเค้กตัวนี้นะครับโอเคอีกชั้นหนึ่ง นะครับ โอเค แล้วเราต้องปาดข้างหน้าออกหมดเลย
อืม
โดยที่ไม่มีตัวช่วย
ใช่
ปาดข้างหน้าออกเพื่อมันสูงเกินใช่ไหมเค้กมันสูงเกิน
ใช่
เหมือนปาดทิ้งข้างบนเนี้ยแต่จริงๆไม่ทิ้ง เราจะนำไปทำเป็นครัสที่โรยด้านบน อันนี้ถึงเวลาของมือโปรแล้วครับ ที่ต้องปาดด้านบนออกไป ก็คือเอาส่วนที่มันแห้งๆข้างบนออก
ใช่เลือดออกแล้วเลือดออก
แดงๆแล้วนั่นแหละ
Red Velvet นี่ นี่ครับ ที่เราได้มานะครับ จากด้านบนเราก็จะแบ่งออกมาใช่ไหม นี่ นี่ ที่หั่นเมื่อกี้นี่ไง แห้งๆเอาออกนะครับ อีกหนึ่งขั้นตอนที่ยากไม่แพ้กันก็คือการปาดครีม เราแยกชั้นมาแล้วเมื่อกี้เป็นสามชั้นนะครับ เราจะปาดครีมตรงกลาง เป็นครีมที่เราก็จะตีเองนะครับ โอเคนะครับ เราจะผสมครีมชีสนะครับ แล้วก็เนย ตีเป็นชั้นครีมตรงกลางนะครับ เราก็จะใช้เครื่องนี้เหมือนเดิม เครื่องทุ่นแรงของเรานะครับเริ่มใส่สิ้นนะครับโอ้วานิลานี่ไส้เรานะครับ นี่ครีมชีสนะครับ ปั่นเรียบร้อย สุดท้ายเมื่อกี้ใส่น้ำมะนาวไปนิดหนึ่งเพิ่มรสชาตินะครับ อยากรู้เหมือนกันเป็นไงอืมอร่อยแล้ว มาปาดนะครับ มาปาดกันนะครับ เราจะเริ่มจากยังไงดี การเริ่มนี้น่าจะยากสุดแล้วนะเดี๋ยวลงมาก่อน
ตะล่อมตะล่อมมันลงไป
นี่ได้ใช้เครื่องเล่นแล้วหมุนด้วย
อ่าเออ
งี้ป่ะ
ประมาณนั้นเลยใช่
เฮีย ว้าว มือยากดีว่ะ
ระวังแบบเตี้ยๆเกือบปิดเค้กเลย
เอาให้ราบที่สุด
โอ้ย
อย่าชันมาก
เดี๋ยวเลื่อนเอา
อ๋อ
อย่า เหมือนเดิม ชั้นสุดท้าย
ซ้าย ขากลับไปแวะซื้อเค้กกันเลย ไอซิ่ง
ไม่ต้องไม่ทันหรอก
ไปสิบนาทีเอง
ได้ได้
ไปยาก นั่นแหละฮะแล้วก็ไปกันแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ฮะ
สุดท้ายครับตกแต่งหน้าครับ ปกติเนี่ยเราจะเอาอันนี้นะที่มันเป็นชั้นบนสุดที่ผมปาดออกตอนแรกเนี่ย แล้วก็เอาไปทำเป็นแบบลุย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 ให้มันแบบ เล็กๆอ่ะเพื่อจะมาโรยทั้งหมดเลยเป็นการตกแต่งไม่รู้ได้ไหมนะ ลองดู คือจริงๆมันถูกซ่อนไว้ด้านในแหละจริงๆแล้ว เราหลอกไว้โรยอย่างนี้ได้ปะ
ลงมาอยู่ข้างล่างได้ได้
นี่ ยังกระเซียน
โอ้โห
กลัวไม่สวยกลัวเปลือง ของเอามาแล้ว
เอามาแล้วต้องใช้คุ้ม หมดเวลาครับเชฟ เรียบร้อย ได้แล้ว นี่ครับ เค้กก้อนแรกในชีวิตที่ทำ <sighs> ยากเหมือนกันนะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ซื้อกินง่ายกว่าเยอะครับ ซื้อกินง่ายกว่าเยอะครับฝากร้านเลยครับ Buttery Bakehouse นะครับเดี๋ยวแปะ ไอ จี ไว้ให้นะครับ สั่งกินง่ายกว่าแล้วก็ ความอร่อยเท่ากัน เพราะว่าเขา ผสมมาให้ครับ ผมแค่จัดแต่งแล้วก็ทำอย่างที่เห็นนะครับ นั่นแหละ แต่ว่าก็เป็นความภูมิใจนะครับที่อยากจะทำเซอร์ไพรส์ เมษานะครับ เดี๋ยวลองดูว่า เขากลับมาเห็นแล้วจะเซอร์ไพรส์ขนาดไหน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวเที่ยงด้วยกัน แล้วก็ผมจะพาเขากลับเข้ามาแล้วก็ทุกคนอยู่ในนี้แล้ว เดี๋ยวมีคุณแม่ของ ผมคุณพ่อผมแล้วก็แม่เมษาแล้วก็พี่สาวเมษาจะกลับมาด้วย หลานก็กลับมาด้วย ทุกคนกลับมาหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า เมษาเจอเซอร์ไพรส์ไหมเดี๋ยวเราตั้งลูกโป่งทิ้งไว้แล้วก็ไปกินข้าวกลับมาแล้วก็จะ เซอร์ไพรส์เดี๋ยวรอดูครับ
Happy birthday.
ขอบคุณครับ
ใครเนียนที่สุด ใครเนียนที่สุด
เค้กทำเองนะ
หรอ ใครทำ
ทำเมื่อเช้า
ทำ
ทำเมื่อเช้า
มีคุณ
ทำเอง
ทำเองทุกอย่างเลย
ทำเหรอ
เมื่อเช้า เมื่อเช้านี้ทำเอง
kiss kiss อีเมลเร็ว kiss ไหนเราดีมา kiss อีเมลซิ kiss อีเมลซิ
วันเกิดพี่เมย์ ชิมบะชิมบะชิมบะนี่ไง
ยังไม่ถึงนะอีกห้าวัน
ล่วงหน้าไง
โอ้มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย
อยู่ไหนลูก ได้เจอนาน
อ้าวอุ้ย
อู้ ร่วงเลย
ใบไม้ตัว เอ็ม ฉัน หายหมดเลย
อ้าวเออว่ะ
ไหนตัวเอ็ม อ่ะ
ตัว เอ็ม เมื่อกี้ตรงเนี้ย
เป็น เอ็ม เหรอ ไหนแล้วทำใหม่
ไม่มีรูปแล้วเดี๋ยวดูในรูปเอา
ดูให้ลูกเอาดูให้ลูกเอา
ไหนลองชิมดู นุ่มนุ่ม
ติดก่อนว่า ลูกศิษย์ใช้ได้ไหม
อืม
เวอร์
อร่อยมาก
เวอร์มาก
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
ไม่ก็เขาส่วนผสมเขาชั่งตวงมาหมดแล้ว ฉันแค่ผสมเฉยๆแล้วก็
คนอย่างเดียวใช่ไหม
คนอย่างเดียว
ไม่ใช่คนอย่างเดียวฉันทำหมด
เฮ้ยอร่อยอร่อย
ตรงกลางด้วย
ทาครีมเองด้วย
ทาครีมเองนะ
สไลซ์เค้กเองเลยนะ
ใช่
อร่อย สุดยอด
แต่ไม่ต้องตวง
แต่ไม่ได้ตวงเองแค่นั้นเพราะว่าเป็นสูตรลับ
สุดยอด
โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์เพจด้วย
ครับ
รวมไปถึงฝากติดตามคลิปต่อไป
อืม
ก็จะไปมาลดีฟครั้งแรกในชีวิตของเมษานะครับ
ใช่
เป็นทริปวันเกิด
ฮันนีมูน
ด้วย ทั้งคู่ควบกันไปเลย ทั้งฮันนีมูนนะครับ แล้วก็ทริปวันเกิด
ใช่
ในทริปเดียวกัน เอาให้คุ้มมาลดีฟครั้งแรก แล้วอยากจะบอกว่า
Double celebration
Double Celebration ไม่พอ
ทำไม
Double Resort ด้วย
ถูกต้อง
จะไปรีสอร์ทที่แพงที่สุดในโลก สอง รีสอร์ทพร้อมกันในทริปเดียว
ใช่ อืม
เอาให้หนัก เอาให้มันจัดเต็มกันไปเลย
ครับผม
โซเนวามาลดีฟ
ก็คือก้าวเข้าสู่ สามสิบ แบบฉลอง
อลังการ
เต็มที่นะฮะ
ครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ใครอยากจะเมนนะครับ สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday เมษานะครับ ก็เมนด้านล่างได้เลยนะครับ
นี่ เชิญ เดี๋ยวอ่านทุกอัน
เมนมาครับ
ขอบคุณขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพร
มา